There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not.
โย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ก็คือเราเพิ่งจะตื่น เพิ่งจะนอนกลางวันเสร็จ จนตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มีพัสดุมาส่งนี่เลย โอ้มันกระเซอะกระเซิงอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันเลยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าห้องเราอะรกมาก ดูนี่นะทุกคนดูบนเตียงนะคะ ทุกคน มันรกเนื่องจากเราไม่ได้นอนห้องตัวเอง เราหนีไปนอนห้องแม่นะคะ ทุกคนอย่างก็จะกระจัดกระจายแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะจัดกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะนอนห้องตัวเอง เรามาเปิดกล่องแรกกันก่อนเลย นี่ก็เป็นของใช้ส่วนตัว นี่จะเป็นเซรั่มนะคะ Cactus Whitening Serum เราชอบใช้อันนี้มากทุกคน ตอนนั้นเราไปวันโมเมนต์เราก็ไปเข้า EVEANDBOY ใช่ปะก็ไปได้ตัวนี้มาแบบมันลดราคาเหลือซองละสิบห้าบาท เราชอบใช้มาก ก็เลยซื้อมาสองอัน ต่อไปมาเป็นอันนี้ ก็ที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นซองพัสดุนั่นเอง หกสิบบาทหนึ่งแพ็คนะคะ หนึ่งแพ็คน่าจะมีห้าสิบซองนะ เราเลือกมาขยัดขนาดใหญ่มากเลย ก็คือเราจะมาแพ็คที่เราแกะไปเมื่อวานนั่นเอง เป็นพวก lyric photocard จากบัมคีโนเนาะ เพราะว่าเรามาเปิดหารนะคะ มันจะได้ช่วยลดราคาบัมคีโนไปนะคะ เพราะว่าบัมคีโนเราได้มาแพงมาก เราก็เลยไปเปิดหาร โอเค มื้อเย็นวันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นเอง ทำยังไงดีอะ คนก็เข้าห้องมาพบกับความจริงนะคะว่าแบบ <laughs> รกไม่ไหวเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดกันเลยดีกว่าตอนนี้นะคะก็ดูสะอาดขึ้นไหมคะทุกคน ตรงนี้ก็เหลือโซนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกันเลย เสร็จแล้วทุกคน ก็ตอนอู้หูก็ตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าดูดิหน้ามันไหม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราทำการบ้านฟิสิกส์กันสักนิดหน่อยแล้วก็จะแพ็คน้องๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็พอทำการบ้านแล้วก็แพ็คเสร็จเราก็จะได้มีเวลาเล่นโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ส่งเป็นที่เรียบร้อย เราเรียนเรื่องคลื่นเสียงอยู่นะโอเคแล้วก็เก็บกันเลย ต่อไปเราจะมาแพ็คของกันแล้วนะทุกคน เป็นน้องพวกนี้เลยที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปใช่ปะล่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเขียนชื่อที่อยู่จ่าหน้าซองก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เกือบจะสี่ทุ่มแล้วอะเดี๋ยวค่อยดามน้องพรุ่งนี้ก็จะแถมอันนี้ไปให้คนที่หารกับเราด้วยนะ เพราะว่าเป็นของแจกเป็น giveaway ที่ทำในวันเกิดน้องอาซาฮิเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้เอาไปแจกนะ ตอนแรกจะไปแจกที่คาเฟ่แต่ว่าน้องมาส่งไม่ทันก็เลยไม่ได้เอาไปแจกก็จะแถมไปให้คนที่มาหาร ตอนนี้เราก็จ่าหน้าซองครบทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดามการ์ด ตอนนี้ก็เป็นเวลาว่างของเรานะคะ free time คืนนี้มีเป้าหมายแล้ว ก็คือวันนี้จะดูเป็นเรื่องน้องคนนี้เลยค่ะ Love So Beautiful เนอะแบตกล้องเราจะหมดแล้วเราก็คงจะต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้ มีตอนใหม่แล้วด้วย เราดูถึงตอนที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็มีตอนใหม่ ก็ดูที่เราดูไม่จบดีทุกคน ก็คือเป็น list ภาพยนตร์ที่หรือว่าซีรีส์ที่น่าจะดูไม่จบนะคะ คือแบบทุกคน Sweet Home มีแต่คนบอกเชียร์ให้เราดูว่าแบบมันดีมากแต่แบบเรากลัว แค่แบบตอนแรกมาเห็นเลือดเราก็ตกใจแล้วอะก็เลยแบบเออไม่ได้ดูต่อนะคะ คืนนี้ฝันดีเนาะสี่ทุ่มครึ่งแล้วไปนอนได้แล้ว เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็แพ็คของเสร็จแล้วนะคะ นี่ น้องยูนี่แล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คคิโนะด้วย ก็คือเราอะแลกคิด เราแลกน้องคนนี้นะคะ เป็น unit จุนกยูแจฮยอกแล้วก็อาซาฮินะคะ นี่เนาะเราก็ตกลงกับคนที่แลกนะคะ ว่าจะส่งไปทั้งกล่องแบบแบบนี้เลย เพื่อไม่ให้น้องเกิดความเสียหายนะคะไม่มีอะไรแล้วแหละตอนนี้
ขอเชิญหมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า
แม่ไม่มีข้าวเหรอ ทุกคนตอนนี้ก็เตรียมตัวเรียนคาบบ่ายนะคะ เพราะว่าเที่ยงแล้วนะ วันจันทร์เรามีเรียนแบบนิดเดียวนะคะ ถึงแค่นี้เอง เรียนเที่ยงสิบนี่ ตอนนี้กี่โมง อีกห้านาทีก็จะเข้าเรียนแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ กินไปด้วยเรียนไปด้วย คือแบบน้องมันดูแห้งมากเลยอะทุกคน ใส่นมลงไปดีกว่า นมโรงเรียนนะคะ <laughs> คาบต่อไปเราเรียนอังกฤษ อีกห้านาทีเองต้องรีบกินละ
Sixty.
They have fish. Do you want fish?
No, I don't like fish.
Oh, well, how do you like roast beef?
It's awful. I can't stand it.
Okay. Do you like hamburgers?
Hamburgers? I love hamburgers.
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำไอติมโอริโอกันเห็นผ่านทวิตแล้วแบบก็อยากกินอยู่ น่าจะทำอันเดียวเพราะว่าอีกอันนึงเก็บไว้กินกับนม แล้วก็มีพัสดุมาด้วยนะคะ เป็นพัสดุที่เราแลกมานะ แลกคิดนั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยแกะเนาะ เรามาทำอันนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่ามันน่าจะต้องแช่นานอยู่ บี้ บี้น้องคนนี้ ตัดน้อง นี่นะคะทุกคนเห็นไหม ก็ใส่นมนะคะ เป็นนมโรงเรียนที่แบบได้มาฟรี โรงเรียนน้องนั่นเอง คือแบบซื้อโอริโอมาห้าบาทก็คือคุ้มอุ้ยมันหกอ้ออ้อทำยังไงให้ไม่หกอ่ะ <laughs> ขอโทษ ขอร้อง โอ้ โอ้ยห้องฉันแล้วอีกแล้ว ไม่ต้องเต็มมากหรอกเนาะ เดี๋ยวมันจะล้น นี่นะคะเราใส่ไป ก็น้องตะเกียบคนสักนิดนึงเนาะ มันจะได้เข้ารสกัน โอเค เดี๋ยวเราไปแช่ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมา คนก็แกะออกมาแล้วนะ เขามีของแถมให้เราด้วยอ่ะ เราเสียใจที่ไม่ได้แถมอะไรไปให้เขาเลย น่ารักมากมากเลย เราแลกกันทั้งกล่องนะคะทุกคน นี่จะเป็นตัวคิดน้องอาซาฮิ เจฮยอก แล้วก็จุนกยูนะคะทุกคน ทำไมมันเหมือนเป็นฝ้าเลย มันหนาวเหรอ ต้องการความอบอุ่น ทุกคนวันนี้เป็นวันอังคาร ตารางเราก็มีนะเนี่ย เราเรียนคาบเช้าไปแล้วนะ เหลือคาบบ่ายนะคะ ซึ่งคาบนี้จะเป็นคาบที่ครูปล่อยให้ทำงานนะ แล้วก็เหลือเรียนสองคาบก็จะเสร็จแล้ว คาบเช้าเราไม่เคยถ่ายให้ดูเลยใช่ไหมทุกคน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าเราอะไปช่วยแม่ทำงานตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็จะเรียนที่นู่นเลยเนาะ ก็เลยไม่ได้มีเวลาว่างถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคน น่ารักมาก โอ้ อันนี้เป็นของน้องเรานะคะ ที่ใช้ช็อกโกแลตทำ ซองมันรั่วนะทุกคน นี่ของเรา